สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับสดแต่เช้ามาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ในหัวข้อว่า จะรับมือกับการทดลองอย่างไรดี มาระโกบทที่14ข้อ38บอกว่า ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อจะไม่ถูกการทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลังพระเยซูตรัสประโยคนี้กับสาวกท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อจะไม่ถูกทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนกำลัง พี่น้องครับ ชีวิตเราทั้งหลายคงยากที่จะหนีพ้นการทดลองครับท่านจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ การทดลองอาจจะมาหาเราได้ทุกเวลา คำถามว่าการทดลองมันคืออะไร มันมาจากไหน วันนี้เรามาดูนิยามก่อนนะครับมีผู้ให้คำนิยามการทดลองไว้หรือว่า temptation การทดลองคืออะไรการทดลองหมายถึงการล่อลวงให้ทำบาปหรือทำผิดน้ำพระทัยพระเจ้า มันมาจากความปรารถนาภายในที่เรียกว่าเนื้อหนังเนี่ยแล้วมาจากมารและก็มาจากโลก เราจะหาคำตอบเรื่องการทดลองได้จากที่ไหนครับให้เรามาลองดูพระคัมภีร์นะว่าพระคัมภีร์พูดอะไรบ้างเรื่องการทดลองเอาไว้ อันดับที่หนึ่งครับขอกล่าวไว้ก่อนครับหนึ่งพระเจ้าไม่เคยหรือไม่ทรงทดลองเรา ยากอบบทที่1ข้อที่13เตือนไว้บอกว่า ขณะถูกทดลองให้ทำบาปอย่าให้ใครพูดว่าโอ้พระเจ้าทรงทดลองข้าพเจ้า เพราะความชั่วไม่อาจล่อลวงพระเจ้าให้ทำบาปและพระองค์ไม่ทรงล่อลวงผู้ใดเลย นั้นถ้าเป็นการล่อลวงให้ทำบาปทำผิดแล้วบอกมาจากพระเจ้าอ่อน เป็นไปไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าจะไม่ล่อลวงให้ทำบาปพระเจ้าไม่ใช่ผู้จะล่อลวงผู้ใด ประการที่สองครับ พระเจ้าอาจอนุญาตให้เราถูกทดลองแต่ไม่ให้เกินกว่าที่เราจะทนได้ โอเคนะประการแรกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนพระเจ้าไม่ทดลองเราแต่เราอาจจะถูกทดลองนะครับแต่ไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่พระเจ้าอนุญาต พระคัมภีร์อาจารย์เปาโลได้เขียนไว้ดังต่อไปนี้นะครับในหนังสือ1โครินธ์บทที่10ข้อ13บอกว่า ไม่มีการทดลองใดที่เกิดขึ้นกับท่านนอกจาก ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายต้องประสบ แต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์จะไม่ทรงให้ท่านถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ แสดงว่าการทดลองที่มาถึงเราเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ทำเองแต่ว่าพระเจ้ารับรู้ บางกรณีพระเจ้าอนุญาต ให้เราเผชิญแต่พระเจ้าคอยอยู่ข้างๆ ถ้าไม่ไหวพระเจ้าจะเข้ามาช่วย แต่พระเจ้าที่เราเจอเพราะเราต้องเจอเพื่อจะเติบโตขึ้นแต่พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้กระทำ ข้อที่3ครับ พระเยซูคริสต์สอนให้เราเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อเราจะไม่ตกอยู่ในการทดลอง ลูกา22ข้อ40บอกว่าเมื่อไปถึงที่นั่นพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงอธิษฐานเพื่อจะไม่ตกอยู่ในการทดลองเอาละครับแสดงว่าการทดลองอาจจะมาหาเราแต่เราอาจจะเลี่ยงมันได้เราอาจจะหลบมันได้เราอาจจะเลื่อนออกไปได้ถ้าเราอธิษฐาน เสมอเสมอ แล้วถ้าวันนี้เราเจอปัญหาหนักๆแสดงว่าเราว่างเว้นอธิษฐานไปพอสมควรแล้วนะการทดลองเข้าไปชิดตัวหรือไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราอธิษฐานอยู่เสมอๆมันเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันเอาไว้ทำให้การทดลองอันเนี้ยมันโจมตีเราไม่ได้ผลมันเหมือนชกมวยตั้งการ์ดไว้ตลอดเวลา ชกมายังไงก็ไม่โดนเป้าคือตัวเราเพราะว่าเรามีการแต่เมื่อเราการ์ดตกหรือไม่อธิษฐานเลยเมื่อนั้นพระคัมภีร์บอกว่าระวังดีๆนะ เราอาจจะตกอยู่ในการทดลอง อันที่สี่ครับ พระเยซูเนี่ยช่วยเราในยามที่เราถูกทดลองได้ เพราะว่าพระองค์ผ่านการถูกทดลองมาก่อนอันนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าถ้าเราต้องเจอการทดลอง มีพระเยซูอยู่ด้วยเบาใจหน่อยหนึ่งเพราะว่าพระองค์รู้ว่าจะจัดการกับการทดลองได้ยังไงฮีบรูบทที่2 ข้อ 18เขียนบอกว่า เพราะพระองค์เองได้ทรงทนทุกข์และถูกทดลองพระองค์จึงสามารถช่วยผู้ที่ถูกทดลองได้ บทที่4ของฮีบรูข้อ15ก็ยืนยันเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ได้ทรงถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการ ถึงกระนั้นพระองค์ยังปราศจากบาป นั่นหมายความว่าเรามีตัวอย่างนะครับว่าคนเคยถูกทดลองมาแล้วมีแล้วที่ไม่ทำบาป เราทั้งหลายก็มีพระเยซูผู้นั้นแหละถูกทดลองมาแล้วไม่ทำบาปพระองค์รู้จะช่วยเราได้ยังไงนั่นข้อที่บอกว่าพระเยซูช่วยเราได้ในยามเราถูกทดลอง เพราะพระองค์ทรงผ่านการถูกทดลองมาก่อนและชนะมา แต่ข้อ5ก็เตือนนะครับข้อ5บอกว่า เราต้องทนต่อการทดลองในทุกรูปแบบจากหลายๆฝ่าย เพราะว่าแม่ มันมาเป็นทีมเลยบางทีนะแท็กทีมกันมาเลยมาจากมารมาจากศัตรูที่เป็นมนุษย์ หรือมาจากตัณหาชั่วภายในของเราเอง ถ้ามาจากมารเนี่ยในวิวรณ์บทที่2ข้อ20เขียนบอกว่า อย่ากลัวการทนทุกข์ซึ่งเจ้าจะได้รับนั้นนี่แน่มารจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุกเพื่อทดลองพวกเจ้าและเจ้าทั้งหลายจะได้รับความยากลำบากถึง10 วันแต่เจ้าจงซื่อสัตย์จวบจนวันตายและเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า แสดงว่า มารเคยทดลองยังไงมาทดลองต่อไปครับจนกระทั่งไงถึงวันสุดท้ายของโลกมันยังทดลองเราอยู่เลยแต่ให้เราพึ่งพระเจ้า2ครับ การทดลองนั้นอาจจะมาจากศัตรูเป็นมนุษย์ครับ กิจการ20ข้อ19เปาโลเขียนบอกว่า ข้าพเจ้ารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความถ่อมใจและด้วยน้ำตา ต้องทนต่อการทดลองที่มาถึงตัวเอง อันเนื่องมาจากแผนร้ายของพวกยิวโอ้แสดงว่าการทดลองเนี่ยมาจากแผนร้ายของศัตรู หรือประการต่อมา เปาโลอธิบายไปในข้อเมื่อกี้ว่าบางทีการทดลองมาจากศัตรูอันนี้ประการต่อมาครับยากอบบอกว่าบางทีการทดลองเนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากตัณหาชั่วภายในตัวเราเองในยากอบบทที่1ข้อ14 15เขียนว่าทว่าแต่ละคนถูกทดลองเมื่อตัณหาชั่วของตนเองชักจูงให้ไปติดกับ หลังจากที่มีตัณหาแล้วก็ก่อให้เกิดบาป แล้วเมื่อบาปโตเต็มที่ก็ก่อให้เกิดความตาย แล้วจริงเราไม่ตายทันทีนะครับเราตายเพราะว่าเราไปปล่อยบาปเต็มที่ถ้าบาปยังไม่เต็มที่ยังไม่ตายเลยยังสู้มันได้อยู่นั้นอย่าปล่อยมันนะครับนั้นด้วยเหตุนี้เองเราจะต้องพร้อมทนต่อการทดลองไม่ว่าจะมาจากมารมาจากศัตรูที่เป็นมนุษย์หรือมาจากตัณหาชั่วภายในเรา บทเรียนประการที่6ครับเมื่อเราเจอการทดลองประการที่6เราควรวางใจในพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงทราบวิธีที่จะช่วยเราให้พ้นจากการทดลอง ทนนิดนึงครับเดี๋ยวพระเจ้าส่งสัญญามาแล้วว่าจะรอดยังไงจะจัดการกับมันยังไง2เปโตรบทที่2ข้อ9เนี่ยเปโตรเขียนอย่างนี้บอกว่า ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงทราบว่าจะช่วยคนที่ยำเกรงพระองค์ให้พ้นจากการทดลองได้อย่างไรพี่น้องครับนี่ดีน่าดีใจครับพระเจ้ารู้ว่าจะช่วยเราให้รอดจากการทดลองได้ยังไงและทรงทราบวิธีกักขังคนชั่วไว้ให้รับโทษเมื่อถึงการพิพากษา เรามีพระเจ้าที่ทราบนะครับว่าจะจัดการทดลองได้ไง ประการที่7ครับ เราควรมีความชื่นชมยินดี หรือว่ายินดีได้แม้ในยามเราต้องทนทุกข์อยู่ในการทดลอง1เปโตรบทที่1ข้อ6เขียนบอกว่า ในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่ท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานาชั่วระยะหนึ่ง พี่น้องครับในการรับมือกับการทดลองจงมีความยินดีในพระเจ้าเสมอนะครับเหมือน1เปโตรบทที่1ข้อ6เขียนไว้อย่างนั้น วันที่8ครับ เราไม่ควรฮึกเหิม มั่นใจเกินไปในเรื่องการทดลอง มีหลายคนนะครับคิดว่าตนมั่นคงดีแล้วก็ล้มลงเปาโลได้เตือนไว้ใน1โครินธ์บทที่10ข้อ12ดังนี้ว่า เพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตนเองหรือตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังไม่ให้ล้มลง เรื่องการทดลองอย่าประมาทนะครับ ชนะมาครั้งหนึ่งจะชนะใจครั้งที่สองจะชนะ หรือคิดว่าไม่มีปัญหาที่เราชนะไม่ได้แล้วอันตรายมากนะครับอย่าฮึกเหิมเกินไปในเรื่องการทดลองจงระวังตัวและประการสุดท้ายครับ เราไม่ควรประมาทแม้ว่าเราจะชนะการทดลองครั้งใหญ่มาแล้วก็ตามโอ้โหเพิ่งชนะครั้งใหญ่มาเรียบร้อยแล้วเราไม่กลัวการทดลองอันตรายครับลูกาบทที่4เขียนไว้ชัดเจนบอกว่า เมื่อมารทดลองทุกอย่างจนหมดแล้ว จึงจากพระองค์ไป จนกว่าจะถึงโอกาสเหมาะ เมื่อเราเจอการทดลองและผ่านพ้นมาได้เหมือนพระเยซูผ่านพ้นการทดลองจากซาตานหรือจากมารถึง3ครั้งแล้วน้ำมารมันก็ละพระองค์ไปแต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่ามันจะจากพระองค์ไปตลอดกาลมันจะจากไปจนกว่าจะถึงโอกาสเหมาะและกลับมาใหม่ พี่น้องครับอย่าประมาทนะครับ ระมัดระวังดีๆคำเตือนของบิลลี่เกรแฮมดีมากสุดท้ายก็ฝากตอนท้ายไว้บิลลี่เกรแฮมบอกว่า ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่การทดลองที่คุณเผชิญอยู่ แต่อยู่ที่คุณตัดสินใจอย่างไร เกี่ยวกับการทดลองที่อยู่ตรงหน้าคุณ การทดลองไม่ใช่ความบาป แต่มันจะเป็นตัวทดสอบว่าเราจะบาปหรือไม่บาป ถ้าเราไม่ตอบสนองการทดลองอันนั้นเราก็ไม่บาป แต่เมื่อเราตอบสนองต่อการทดลองข้างหน้าเราผิดพลาดเราก็บาปและเมื่อเราบาป ผลเรื่องบาปนั้นทำให้หลายคนระทมทุกข์และเจ็บปวดตลอดไป ผมเสียดายแทนหลายคนที่ทุกวันนี้ไม่สามารถจะยืนหยัดอยู่แถวหน้าในการรับใช้พระเจ้า เพราะว่าเขาเคยชนะการทดลอง แต่วันที่เขาพลาด ชัยชนะเคยมีทั้งหมดก่อนหน้านั้นไร้ความหมาย และอย่าต้องหลายนั้น ต้องเจ็บปวดเสียใจกับการพ่ายแพ้การทดลองเพียงครั้งเดียวทั้งที่ผ่านมา 99 ครั้งแล้ว จำไหมครับอย่าประมาท การทดลองไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่คือเราตอบสนองกับมันยังไง ขอทุกคนนะครับตอบสนองการทดลองอย่างฉลาด อย่างกล้าหาญ อย่างมีคุณธรรมด้วยพึ่งพระคุณของพระเจ้า แล้วทุกคนชนะการทดลองไปพร้อมๆกันเลยครับขอพระพรครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมด้วยการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขออวยพร